แฟนหนุ่มสาวสวยชื่อดัง โพสต์แคปชั่นชวนคิดหรือจะมีข่าวดี ฮือฮาอย่างมากเมื่อนินิวเอวเด้ง เปิดตัวหวานใจคนใหม่ที่คบกันมานานกว่า สาม ปีแล้ว มีดีกรีเป็นถึงคุณหมอ เราจะเห็นภาพคู่และโมเมนต์น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ล่าสุดหวานใจของสาวมิวได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมกับเผยภาพคู่ พร้อมกับแคปชั่นชวนสงสัยกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า โดยระบุว่า Merry Christmas ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งแม่ของลูกที่ดีมาให้ผม แฮชแท็ก นินิวเอวเด้ง แฮชแท็ก หมอหนอน ในขณะที่สาวนินิวคอมเมนต์บอกว่าจะเป็นทั้งแฟน เพื่อน แม่ และทุกๆอย่างให้พี่ จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ รักพี่ที่สุดค่ะ ซึ่งจะมีข่าวดีแบบที่ทุกคนนั้นสงสัยหรือไม่ ก็รอทั้งคู่ออกมาเฉลยชัดๆกันอีกครั้งนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ